แพ็คอสูรคริสตัลพร้อมคาตานะและ ice wall นี่เป็นอสูรกำลังเอื้อมมือคว้าเกลือ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ของใหม่เข้าอีกแล้วเป็นแพ็คอสูรคริสตัลนะฮะ เห็นชุดแล้วนึกถึงแมงกะพรุนตัวใสเหมือนกันเลย จริงๆเขาไม่น่าทำเสื้อผ้ามาบังเลยนะเนี่ย คือน่าจะเป็นร่างใสไปเลยทั้งตัวน่าจะน่าสนใจมากกว่านี้นะครับ ก็เป็นชุดที่ผมคิดว่าเขาทำต่อยอดมาจากไอ ชุดกาโร่อันนี้ เพราะว่าลักษณะมันจะคล้ายๆกันใช่ไหมไหนดูในร้าน นี่ไง มันจะเป็นชุดแบบมีชุดกับหัว มีหัวกับชุดเหมือนกันเป๊ะคล้ายๆกันนะฮะ ชุดนี้ก็คือใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิง แล้วก็มีเอฟเฟกต์ตอนที่เรากำจัดศัตรูได้ด้วยนะครับ แล้วมีอะไรอีก คาตานะใช่ปะคาตานะอสูรคริสตัลมันจะเป็นดาบใสๆ แล้วก็มี ice wall ด้วยอสูรคริสตัลนี่จะเป็นเหมือนกับมืออสูรแหวกมิติออกมา
ว้าว
ด้านหน้าเอฟเฟกต์สวยดี ส่วนด้านหลังก็เรียบๆ และอันนี้กระเป๋าโหอันนี้ไม่สวยเลยอะ
Nope.
แล้วก็กล่องสิ้นใจ จริงๆ กระเป๋ากับกล่องสิ้นใจไม่ค่อยน่าสนใจนะฮะ ผมว่ามีแค่ชุดคาตานะกับ ice wall ที่น่าแลก เพราะฉะนั้นก็จัดกันเลย โทเค็นผมมีอยู่ 2,700 นะครับ วันนี้ก็คงไม่ได้สุ่มให้ดูอีกแล้ว ก็แลกแล้วเดี๋ยวเราลงไปใส่เล่นกัน ผมเอาชุดนี่แหละ อย่างแรกนะ เพราะว่ามันเป็นของรางวัลใหญ่ยังไงก็ได้ใส่แน่นอน แล้วก็คาตานะ อันนี้ต้องเอาไปวิ่งไล่เฉาะหัวคน คาตานะอสูรคริสตัลอาวุธประจำตัวบอนนี่ แล้วก็มี ice wall ด้วย นี่เดี๋ยวเอาไปเล่นพร้อมกันเลย สุดยอดไปเลย สุดยอดตรงไหนแค่เอาโทเค็นฟรีแลก นี่เป็นไงชุดคริสตัลของเราก็เท่ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย คาตานะมันเข้ากับชุดดีนะครับ มันดูแบบมีความใส มีความคริสตัล แต่เดี๋ยวต้องไปดูตอนเล่นจริงกันว่าชุดเนี่ยมันจะยังเด่นเหมือนกับตอนอยู่หน้าล็อบบี้หรือเปล่านะครับ มาวันนี้ลงกันที่สถานีโทรทัศน์ช่อง7สีทีวีเพื่อใคร เราไม่ได้มาหาตะวันกันหลายคลิปแล้วนะครับ มาดูกันซิว่า map มันจะยังบอทเยอะเหมือนเดิมหรือเปล่า map นี้มาทีไรนี่ร้างเลยนะ ร้างไม่มีคนมาวิ่งกับเรา เรางี้เหงาเลย เหงาเหงาอยากเหล่ากระบาล เฮ้ย ใครลงกับผมครับเนี่ย โอ้ย อุ้ย จักกี้ ข้างบนข้างบนทันไหม ลงมาก็วูบเลยยังไม่ทันเล่น สวยดูด้วยนี่ใครนี่จักกี้นะ ตัวตึงอบต. สวยสวยครับ ดึงครับ ดึงครับ เสียงมาครับ เสียงมา เสียงมา ล้มหนึ่ง สวย เฮ้ย เฮ้ย แก๋วแจ็คกี้ โอ้โห วันนี้ super save มาก เอาไอ้วอลปิดรูให้ด้วย นี่มีปืนฮิวอีก มีทุกอย่างที่ต้องการ ใครสนใจเช่าแจ็คกี้ไปเล่นด้วยก็ติดต่อได้นะ วันละ5 บาท
ค้นหา
ไอ้นี่ก็ยิงจังเลย ซานติโน่บนหลังคา เฮ้ยเสียง อุ้ย ยิงชาตินี้จะตายตอนไหน
Nope.
คนมาเยอะเกิน อ๋อวงฟ้านี่หว่า
Triple kill.
เฮ้ย ทำไร มาให้ดึง เขามาเป็นแก๊ง ตึกนี้ตึกนี้
ค้นหาและทำลายเลย
หนีเว้ย ปืนไม่มีแน่ทรงนี้ เห็นนะ ยิ่งวิ่งยิ่งติดโมโคนะ เห็นชัดแจ๋ว มานี่มามอบ มามอบ มามอบน้องลูกเรือ หมดตี้ น่าสงสารเขานะครับ คนสุดท้ายความหวังหมู่บ้าน นายเองก็ไปไม่ไหวเหมือนกันสินะ โดนยิงหมดตี้ต้องวิ่งหนีออกเมืองไปชุบ เฮ้ย ใครกัน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Dominating.
ล้มสองล้มสอง
Unstoppable.
หมดปะ ผมเริ่มระแวงแล้วเนี่ย เมืองนี้มันเดือดแปลกๆ วงฟ้าต้นเกมก็จะเดือดๆหน่อย ต่างคนต่างหิว ลงมาจะหาปืนกลายเป็นได้กระสุนแทน ขอฟาร์มของก่อนนะครับ เฮ้ย มายังไงก่อน
Rampage.
นั่งฟาร์มของอยู่พวกวิ่งผ่านเฉย สงสัยจะไม่ได้มอง และนี่ก็คือชุดใหม่แพ็คอสูรคริสตัลนะครับ เป็นชุดที่มีความตัวใส เสื้อผ้าหน้าผมประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ยังยืนยันคำเดิม รอบหน้าช่วยทำเป็นตัวใสๆ แบบไม่ต้องมีเสื้อผ้าทีนะ GM ผมเนี่ยจะซื้อเป็นคนแรกเลยนะฮะ และอันนี้ก็เป็นไอวอลอสูรคริสตัลนะครับ ด้านหลังจะเหมือนกับกาแล็กซี่แห่งความมืดมิด ส่วนด้านหน้าจะเป็นอสูรที่พยายามแหวกมิติออกมานะฮะ ก็ดูดีนะ โทนสีมันจะ ดำๆ สว่างๆ มีเอฟเฟกต์ปีศาจนะครับ
ว้าว
เฮ้ย และเสียงใครอยู่กับแจ็คกี้ มีรอยเท้า แปลว่ามีคนข้างบนเหรอ มา นู่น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  ตึกนู่น คนเดียว คนเดียว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
น้องสาว
Killing spree.
นัดนมจืด น้องแคสซี่ทำไมมาคนเดียวเนี่ย ปกติแคสซี่ต้องวิ่งกับเพื่อน อันนี้เขาเป็นแคสซี่สายโซโล่บอนี่ เฮ้ย อ๋อมากับคนนี้ ปืนพกอ๋อซาร่า ซาร่าเองงับ ชื่อน่ารักซะด้วย
Killing spree.
ไปโดดใหม่ก่อนนะ ซาร่า หน้ามาหนึ่ง เฮ้ย มาสอง มาสอง อ๋อ เขามาเป็นแก๊ง แก๊งนี้มาเยอะ มาเฟียไม่กลัว ผมกลัวมาเยอะ ข้างใน ลำหนึ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ข้างหลัง อีกคนหนึ่ง คนหนึ่ง คนเดียว เจ็บดี เรียบร้อย โรงเรียน1 2 3 PPZ 3 2 1 ยิง1 2 3
Killing spree.
ไอ้พวกนี้เป็นอะไรกันเลขเรียง อันนี้ผมว่าเขาน่าจะขับรถมาชุบเพื่อนแหละแก๊งนี้ แต่ว่าไม่ได้ชุบ ได้ไปโดดใหม่พร้อมเพื่อนแทน น่าสงสารเขานะครับ ไม่เป็นไร ชาติหน้าแก้ตัวใหม่ อะไรของเขาเนี่ยลูกบวช ความหวังหมู่บ้านบ่นี่ เฮ้ย หน้ามี ทางซ้ายคนหนึ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โฮเมอร์ล็อก ตัวนั้นแหละ ใช่ปะ อ๋อ ไม่ใช่ ตรงนี้อีกคน เฮ้ย คนเยอะนะเนี่ย แต่ผมว่า เราเข้าวงเถอะ คือเขาน่าจะแวะตู้เจ๊แหละ เราเล่นโซนนี้ก็ได้นะ นี่ไง มีจริง นิวเอง
Killing spree.
วงมันกำลังจะมาไงผมไม่อยากออกไปเล่นนอกวงนะฮะเพราะถ้าเกิดวงบีบและเราพลาดถ้าล้มโดนยิงขึ้นมาเนี่ยมันจะฟื้นลำบากนะ ตามมาแจ็คกี้ ไปดีกว่า อยู่นานเดี๋ยวบานไป ค่อยๆดันเข้าวงตอนนี้แหละก่อนที่จะไม่ได้เข้า เฮ้ย นี่ไงคาตานะที่ฉันตามหา ได้มาแล้วนี่ก็คือคาตานะอสูรคริสตัลยังไงล่ะ เป็นคาตานะที่มีความใสมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งนะฮะ ถือเล่นกับชุดนี้ผมว่าเข้ากันอยู่ เวลาเสียบฝักก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวนี้เวลาเอาคาตานะเสียบฝักมันไม่มีเอฟเฟกต์แล้วเนอะมันต้องชักออกมาก่อนนะฮะ อยากให้มันมีเอฟเฟกต์ที่ฝักด้วยจัง จะได้เฟี้ยวๆ เฮ้ย แกเป็นใครเนี่ย ไอ้แก๊งที่ยิงกับเราขอบวงเมื่อกี้ปะ ใช่ไหม นี่หัวลั่น <laughs> ซาร่า เอาน้องเลี้ยว ไม่ทันแล้ว น้องจะเลี้ยวไปชุบเพื่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
น้องสวนซะด้วย ถอยป่ะน่ะ ทรงนี้ถอยแน่ เล่นเนินด้วยไง ผมว่าเขาน่าจะออม ลงก้อนหินนะ อยู่ก้อนนี้เปล่า ตาเอ๋
Hello?
ชมสวน
Killing spree.
ไปโดดใหม่กับซาร่านะทั้งคู่เลย ไปเข้าวงต่อตรงนี้มันอะไรเนี่ยทุ่นลอยน้ำ เขตว่ายน้ำเหรอมีป้ายด้วย ไม่เคยมาเลยนะตรงนี้ จริงๆยังมีอีกหลายจุดที่เรายังไม่เคยไปนะครับสำหรับแผนที่นี้
Okay.
ก็ผมอยากให้ GM แบบลองปิดแมปอื่นไปเลยแล้วปล่อยให้เล่นแผนที่นี้แผนที่เดียวนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เชื่อว่าคนจะมาเล่นเยอะขึ้น แน่นอนนะครับ สำหรับเกาะสวาทหาดตะวัน แล้วใครเขามานอนอะไร ง่วงเหรอ น้อง น้องจะวิ่งไปไหน วิ่งยาวเลยมานี่ ขวาล้ม นี่เดี๋ยวดู ปานคาตานะอสูรคิดตันกระบวนท่าที่หนึ่ง อสูรฟันหัวโยกอ้าว หมดตี้เลย สงสารเลยไปฟันคนสุดท้ายของตี้ด้วย แม่บางทีเราวิ่งเล่นอยู่กับโซนใกล้ๆเพื่อนก็ต้องระวังตัวด้วยนะฮะ คนหนึ่งนอนบนหลังคาอีกคนวิ่งอยู่บนถนน เวลาศัตรูมาเนี่ยมันช่วยกันไม่ได้นะฮะ เราควรต้องแบบถืออาวุธพร้อมบวกใกล้ๆกัน
Okay.
ข้างบนมีคนแจ็คกี้นำหน่อย ขอโชว์คาตานะอีกรอบ ปานคาตานะกระสุนคริสตัลกระบวนท่าที่สองอาจารย์ <laughs>
Killing spree.
ตายซะแกไอปีศาจหูแมว บังอาจมาแคมป์บ้าน อ๋อนี่มันวงเล็กแล้วนี่หว่าผมก็ลืมดูวง วงมันจบตรงนี้คนจะไปตรงไหนเขาก็ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม7คนสุดท้ายนะครับ แต่วงไม่อยู่กับเราเว้ยเดี๋ยวเราต้องเข้าขวา ทีนี้ข้างหน้าน่าจะมีคน ถ้าเกิดผมวิ่งเข้าก่อนเนี่ยก็จะเป็นเป้า เราต้องเข้าทีหลังเราจะได้ดักหลอยยิงนู่นไงอู้บ้านนู้นทำเลดีจัด และเขายึดบ้านนู้นได้ถ้าผมวิ่งเข้าไปก็จะโดนเต็มๆโดนแน่ๆไม่ใช่แย่แน่นอนแม่จะรอเป่าเขาก็ไม่ออกมาแลกเอาไงดีแจ็คกี้รอก่อนรอก่อนรอวงบีบแป๊บนึงถ้าเราอ้อมขวาเราจะรอดไหมเนี่ยรอดแหละไอวอลมีตั้งเยอะเดี๋ยวค่อยเข้ารอเป่าคนก่อน นู่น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  กลางทุ่งกลางทุ่ง ล้มล้มล้มจิมมี่ เฮ้ยมีบิ๊กฟุตไว้ โชคดี มีบิ๊กฟุตก็ขอญาตแว้นนะครับโอ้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 ย โอ้ยเบา เบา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 ไอ้นี่อยู่ที่สูงยิงซะเจ็บ จะเสยซะหน่อยโอ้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 ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยล่วงล่วง ขอญาตแอบ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอฟื้นต้องฟื้นจังหวะนี้อัดไอวอลก่อนละ thank you จักกี้ ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเอาก่อนไปหนึ่ง มาอีกมาอีกมาอีก คนเดียว โถมเลย สวย
และทำลายเลย
เล่นซะเสียขบวนเลยไอ้แก๊งนี้ ยิงสะล่วง เอาละเกมมันเปลี่ยนละไอ้น้อง เหลือคนเดียว คนเดียวเท่านั้น วงไปซ้ายด้วย ยิงฟรีดิจังหวะนี้เดี๋ยวเขาต้องวิ่งออกมาจากตึกนั้น ผมรอเลย รอต้อนรับพนะท่านเลย โดน อ้าว แล้วออกขวาด้วยยังไง จะไปไหน ทางขวามีอะไรน้อง น้องต้องวิ่งซ้าย ออกมา ไม่ออกเจ็บนะ วงนี้บอกเลย ผมยึดก้อนหินก่อนละ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ทำเลเราดีมาก เดี๋ยวดูก่อนว่าตึงไหม ถ้าไม่ตึงเนี่ยจะจบด้วยคาตานะ
Okay.
ออกมาน้อง ออกมาเถอะทางบ้านให้อภัยแล้ว มาเร็ว มาเร็ว คนสุดท้าย ออกมา ไม่ออกตอนนี้จะออกตอนไหนเนี่ย รอวงไล่เหรอ มา ออกมา ออกมา ดูทรงแล้วไม่ออกง่ายแน่คนนี้ พี่แคมป์เอาอะไรครับ มันเหลืออยู่2ตี้ ไม่ใครก็ใครเนี่ยต้องแตก แหมแล้วดันมุมนี้ อ๋อ ดันขึ้นที่สูง
และทำลายเลย
นี่มันสเต็ปแบบเหนือความคาดหมาย เล่นเหลี่ยมเหรอ มานี่ดิ ทางนี้ ยิงอะไรทางนู้นเหรอเฮ้ย หุย สะดุ้งเลย ผมเนี่ยสะดุ้งเลย สะดุ้งเลย ไม่มีช่องให้ฟันเลยคนนี้ เขาจะซัดอย่างเดียวเลยนะครับ แม่ต้องจบด้วยลูกซอง เพราะถ้าจบด้วยคาตานะ เราอาจจะลงไปนอน <laughs>